เล่นไปเลยเล่นไปเลย เอา ไม่พร้อมเลยดิ
เอาเล่นเล่นเล่น
อ่าครับครึ่งหลังครับ ครึ่งแรกนี่ทางคิลเลอร์พาร์ทครับขึ้นนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับจากวินฟิตเอ็นดีดีครับ ยิงไกลเข้ามุมสุดสวยเลยครับ โอ้ซีซั่นนี้ยิงไกลกันเยอะครับ
ยังไงมึงแน่นกอังไงมึงเนี่ย
หาครับออกเขียวอู่การเล่นครับ มาหลังนิ่งทุกตัวเลยครับออกเขียวคอนเน็กชั่นครับ นี่ครับเจ้าท็อปดูครับ กล้าเล่นมากครับ ออกเขียวครับดึงจังหวะไว้ ออกเขียวคืนไปท็อปอีกครั้งหนึ่ง ท็อป ท็อปโยนลูกนี้ครับแล้วอาลีทันไหมอาลีทันแล้วหยอดไปเรียบร้อยครับ สองศูนย์ ครับมาออกไปพลาดครับทางฮัสซันครับ มา ไปผ่อนเกมครับดาคอนครับ แล้วเจ้าตัวนี่ ไปสุดอยู่แล้วครับอาลีครับประตูแรกของเจ้าตัวครับ สองศูนย์ ครับคิลเลอร์พาร์ทนำอีกแล้วครับ เอาใหม่ครับ เราดึงจังหวะไว้สอนนตะ หรือว่าต้องเครื่องร้อนเหมือนครึ่งซีซั่นครับแล้วยิงมา เครื่องร้อนช้าครับทางดาคอนนี่ซีซั่นก่อนขึ้นถึงอันดับสามได้ครับ ออกเขียวไม่เล่นครับออกเขียวนำ สองศูนย์ แล้วครับ ออกเขียวรอจังหวะโอ้โหท็อปนิดเดียวครับ เจ้าตัวออกตัวดีครับแต่ว่า ไม่กล้าเล่นครับ ปัญหาของ ดาคอนตอนนี้คือการจบสกอร์แหละครับ ถึงหน้าประตูนี่ยังกินโอลิเวอร์รันไม่ได้ครับกองหลังค่อนข้างแน่นครับทางคิลเลอร์พาร์ท ส่วนคิลเลอร์พาร์ทครับต่อบอลกันดีอยู่แล้วครับ เด็กๆนี่ เล่นรู้ใจครับสี่ห้าคนนี่ ออกเขียว ออกเขียวไม่รีบครับออกเขียว ออกเขียวแม่รู้สึกว่าลูกเพชรหายไปแล้วครับดาคอน ได้มาเอาครับอัมรีโดนเอ็นดีดีเข้าบอลสวยมากแล้วแทงมาชัว ตียังลงโอ้โหฮัสซันครับกินไม่ได้ครับเอ้าท็อป ดักได้ครับเจ้าท็อปเจ้าท็อปดึงแล้วดึงไว้โอ้โห โอ้สวยจริงๆครับลูกนี้ครับ โยนไปข้ามออกไปเลยครับ นี่ครับเกมลุกต้องจูนกันนิดนึงครับ รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงเกมลุกครับทางด้าน นครครับซีซั่นก่อนนี่ เป็นซูดครับ เป็นโครงหลักไว้ครับ แล้วไปลูกนี้อาลีอาลีเข้าซ้ายโยนลูกนี้ แล้วเอฟพักได้ไอไอให้โจเอฟ speed มาแล้วครับโจเอฟเจ้าเอฟเจ้าเอฟผ่านออกเขียวไปได้เอฟเอฟตอกสวยมาแล้วยิงโอ้ข้ามคานครับ โอ้อัมลีครับได้ตั้งลูกนี้ครับ โอลิเวอร์ลันครับ เช็คแล้วครับชัวร์ตียังเอาบอลลงสวยด้วยแต่โอ้โหอัมลีอัมลีฟาวครับ หาครับคืน เอาครับแป๊บเดียวครับโอ้คู่นี้มันเล่นกันเร็วจริงๆครับ เวลาก็เดินเร็วไปด้วยครับเพราะเกมเร็วครับ อ่าถือว่าเป็นเต็งหนึ่งเต็งสองได้เลยครับของชาชาชาลีกซีซั่นนี้ครับ สองทีมนี่ อ่าครับ F F speed ไปครับ F F F ดึงเอาเลย เจ้าตัวคิดว่าโดนจิ้มครับ หมดแรงเหมือนกันครับเจฟ มาดูข้างหลังนี่สปอนเซอร์เพียบเลยครับ รถล้วนๆครับ ไม่รู้ว่าทีมฟุตบอลหรือ ทีมรถแข่งครับ ดาคอน สอยตาจัดให้ครับซีซั่นนี้เราโจนครับออกเขียวหลุดออกหลังครับ รู้สึกว่าเพิ่มสมาชิกอีกคนครับยังไม่มาครับ อาจจะยังไม่ได้ลงครับ ทางพี่จ่อยครับเป็นคนเพิ่มมาครับ แต่ว่า เราอะยังไม่เห็นครับ ไอ ไอให้ F F โดนดึงไว้ครับ F F อารีกันโชเอาจึงไปโอ้โห อ่าครับเกมเริ่มดึงแล้วครับ ช้าไปหน่อยครับ เพราะว่า เหนื่อยครับ ใส่กันตั้งแต่ครึ่งแรกโอ้สวยด้วยครับสอยตะสอยตะดึงไว้สวยครับให้ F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  แล้วแทงมาครับอัมรีอัมรีให้ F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  แหม่ส่งไม่ได้คืน โอ้พูม่า F ติดพื้นดีจัง balance ดีจัง
ยิงไกลเลยนายโคมาแล้ว
ไอ้จ้ะโอ้จังทีมตัว มาแบ่งคนอื่นว่างเออแชมป์ เอาครับต๊อบ ต๊อบ ต๊อบดึงไว้ครับต๊อบโดนเพชรสองคนโอลิเวอร์ลันโอลิเวอร์ลันเปิดด้วยขวาติดจอตียังโอ้โหเกือบดึก มาสวนไปสวนมาครับจะหมดกันหรือเปล่าเนี่ย แรงเอามาจากไหนครับ สอยตะ ดึงมาครับไอ ไอ ไอไอดึงไว้ครับไอเปิดแล้วอัมรีเอ้ยเป็นเอ็นดีครับมงไว้ F ดักหน้าระวังครับ แอล เอฟ มงทงไม้ออกเขียวโอ้ชาวตียังสวยมากครับชูเอาตียังชูเอาตียังแล้วจ่ายไปติดไอครับ เจ้าไอดักได้ดีครับเจ้าไอเจ้าไอลากไปครับติด อ่าครับโดนชัวตียังออกไปครับเราเล่นเร็วครับ อัมรีอัมรีอัมรีจ่ายติดเอาแล้วอาริกาโชให้มายิงโอ้โหข้ามขาครับ แม่ติดตั้งหน่อๆครับลูกนี้ครับ ชัวเอาตียัง <coughs> เอาครับ ผ่านไปหกนาทีครับ เกมยังมันครับคู่นี้ครับ แม้คิลเลอร์พาร์ทนำห่างไป สองศูนย์ ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับชาชาลีครับ สองลูกนี่เราเห็นหนึ่งนาทีสองนาทีก็ยิงกันมาแล้วครับ บัม บัมล้วงกางเกงในในไอทีล่ะ เอายาอมให้ที
อะไรจริงๆเนี่ย
นั่นเลยกางเกงนั่นเลยมียาอมอยู่ อ่าครับดักได้ ตอบตอบให้อาริกานาโชอาริกานาโชคืนหลังไปออกเขียวนี่ขนาดยังไม่มีทาง ไม่ไม่ไม่อีกอันนึงอีกอันนึงมันแก่แล้ว ไอ้นู้นชื่ออะไรแล้ว
ก็แก่แล้วหมดมันไม่ใช่เหรอ
ไม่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 แก่ที ไอ้นู้นชื่ออะไรแล้วเพื่อนอาลีอีกคนหนึ่ง
อ๋อ อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ บางๆอ่ะ ฟูฟู อ่าครับอัมรีอัมรีจ่ายติดเอ็นดีดีลองยิงไกลมาฮัสซันอีกแล้วครับ กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมตลอดครับฮัสซันซันนี่นี่ <laughs> มียั่วยุนิดหน่อยครับสไตล์ครับ อ่าเอ็นดีดี เอ็นดีดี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 โอ้โหแก้ไปดีครับแก้เพชรได้ดีมากครับ killer pass ตอบตอบตอบดึงไว้ครับยิงติดเจ็บมาออกเขียวครับ มาเจ้าตัวนี่ยืนยาวเลยครับออกเขียวซีซั่นนี้นี่ ไม่มีใครแย่ครับตำแหน่งนี้โยนครับตียางย้อนหลังโอ้โหหลบมากันเดอะแมทริกครับ เดี๋ยวนะ ขอยาอุ้มแป๊บนึงย้อนภาคแป๊บนึง ย้อนดูเวลาแป๊บนึง
ไม่ทันทันทัน เอ้า
สี่หก
กูนึกว่าเป็นยาอมแบบนู้น
มามามา
เอ้าคนละเม็ด
แล้วกูกินอยู่แล้ว ใส่ไว้กูตา
กูนึกว่ามึงไม่กิน
ไม่กินยาไข้ไอยาไอนี่แล้วตบหลอกมาอาลียิงโอ้โหฮัสซันอีกแล้วครับ มาวันนี้เป็นสิบเซฟแล้วครับฮัสซันซันนี่ช่วยทีมไว้ครับ มาเบอร์สิบแปดด้วยครับฮัสซันซันนี่จริงๆครับ อดีตผู้เล่น สิงคโปร์ไหม ผู้เล่นสิงคโปร์ของ ทางด้าน
เงา <laughs> อะไรวะ
มามาทหารบกแล้วก่อนอาร์มี่ครับ เราจ่ายไปดูนี่อัมรีอัมรีล็อกสวยอัมรีแม่ออกเขียวซ้อนแล้วออกเขียวล็อกได้สวยเอ็นดีดีแก้ได้ดีโอ้โหแล้วดึงไปสวยครับอาลีอาริกานาโชให้ชัวเตียงชัวเตียงหลอกไปเอ็นดีดีคืนมาสวยเน่งๆให้ลูกนี้ยิงก็ฮัสซันอีกแล้วครับเฮ้ย มันเอาจริงๆครับฮัสซันซันนี่ครับ
โอ้ โอ้มัน
มันเมา มันเมาไล่รอบเลย
ไม่เอาเอาลูกนี้ลอยแล้ว
มันระยำใจตำบอลมากครับ
แล้วจ่ายไปครับลูกนี้แล้วชิงโอ้โหโดนเอฟดักได้ไอเล่น speed ไหมครับมีตีแล้วลองยิงเข้าไปโอ้ แม่นี่มันก็เอาเหมือนกันครับยากจริงๆครับโอลิเวอร์รันนี่กินยากจริงๆครับ
กินชีสไว้ลั่นกินชีสไว้
เออ แล้วฮัตซันขอบ้างครับ นานๆขึ้นทีครับ
ยิงใส่เลยยิงใส่เลยหน้าโดขึ้นแล้ว
ยิงเป็ดได้ไหม
แล้วมาครับไปซ้ายเจ้าตัวโอ้โห แม่เอาข้อมาจากไหนครับเด็กๆนี่ยิ่งหนักจริงๆครับ
ของเราน้ำใส่ข้ออย่างไหนเต็มหมดแล้ว
มาครับโอ้จ่ายไปลูกนี้ติดล็อกเขียวแล้วเคลียร์ครับอาลีแล้วบอลมันสปินนะจัวเตียงถึงครับจัวเตียงจัวเตียงคืนไปท็อปท็อปท็อปดึงไว้ไขว้สวยมากครับเจ้าท็อปแก้ปัญหาแต่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาดักได้ยาย่ายาย่าโชว์ลูกนี้แล้วโอ้โหออกเขียวครับ
ยิงเลย ด้วย
ได้ปะได้ปะได้ปะ
ดักไว้ได้ครับออกเขียวสอนตะมาเล่นหน้าครับมีการเปลี่ยนตำแหน่งแล้วครับสอนตะโยนไปเอฟมองตั้งมายาย่ายาย่าฮะโอ้โหแหนไปครับยาย่า
ลั่นยิงเลย
ยาย่าบอกผมไม่ได้ตั้งใจ
ลั่นยิงเลย
เจียจัง
ไปตรงนู้นเข้ากอง <laughs> ว่ากองเชียร์เยอะครับทางคิลเลอร์พาร์ทนี่ นับแล้วครับสามคนครับ เราโจรครับโอเลอร์รันแล้วโอ้โหดักไว้ครับหลอกสวยครับเจอไอ้ นี่ต้องการตัววิ่งอย่างบาเบลตัวดุดันอย่างกล้วยเลสกาครับมาช่วยครับติดงานแต่งซะอีกครับยาย่ายิงมา โอ้ยาย่าเปลี่ยนเป็นหมายเลขสิบเจ็ดครับซีซั่นนี้ครับปกติใส่เบอร์เก้าครับยาย่า มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเบอร์ครับอาจจะเพราะเจ้าตัวเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปล่าครับยาย่า ซีซั่นก่อนนี่เล่นหลังเป็นหลักครับซีซั่นนี้ดูมาเล่นกลางครับยาย่าไปครับติดครับยังบุกต่อเนื่องครับดาร์คฮอน เขาเถียงอะไรกัน
ฟังฟังฟัง
อ่ะครับต่อครับดึงเวลาไปเยอะครับ
เข้าไปเลยยะ
เจ้าหน้าที่ ดึงหาครับเจ้าหน้าที่ โจหน้าที่โยนไปลูกนี้แล้วโอ้โหเอฟโมผิดด้านครับ อาครับบอลคิลเลอร์พาร์ทครับไม่เล่นครับคิลเลอร์พาร์ท เดี๋ยวเราจะเห็นทีเด็ดอย่างซีดาติง กับ พี่นพอีกหรือเปล่าครับอาเย็นนบเล่นครับ อาครับบ๊อบโยนให้สวยด้วยครับจั่วเตียงโอ้ยมาพยายามมงตั้งเปลี่ยนทางครับ นี่เรายังไม่เห็นพี่จ่อยครับ ยังไม่ลงด้วยครับพี่จ่อย เอาครับฮัสซันฮัสซันโยนไปทางสอนอะ สอนอะแล้วโดนดักได้ออกเขียววันนี้แม่นครับออกเขียวนี่ฟิตจริงๆครับออกเขียวเอาครับเอ็นดีให้มาอาลีกานาโชเรียบร้อยครับ สามศูนย์ ครับ ไม่เสียบอลกลางทางครับดาร์คฮอนครับ คิลเลอร์พาร์ทครับ หรือว่าเครื่องร้อนช้าจริงๆครับดาร์คฮอน แม่ซีซั่นก่อนนี่แพ้ไปสามสี่นัดก่อนครับก่อนกลับมาบุกเก็บแต้มได้ครับ ต้องจูนกันนิดนึงครับอ่ะครับจะตอบออกครับส่งพี่จอยลงไปครับ เอฟ เอฟให้ไปครับลูกนี้ไอ ไอ ไอให้ไปยาย่า ยาย่า
ลากไปเลย
ยาย่าให้ไอไอไปทางสอนนารุตะแล้วโจรครับเป้าอยู่แม่สบายครับ โอลิเวอร์ลันอ้าวแรงครับ
กระเตัดพี่
โอ้โหโค้ชสั่งครับอาเจนนบเบนครับ
ตำนานครับตำนาน
เธอรู้ไหมฉันเหมือน ใคร ออกแล้วจ่ายติดลูกนี้แม่ แม่บอลเพชรของพี่จอยครับเกือบได้ได้ผลครับ อาซานครับ ภาคฟังคุณยศ
เหนื่อย
นี่หรอ
เอาครับสอนนารุตะมาที่ โจลิงตันโจลิงตันคืนกลับไปที่สอนนารุตะชิปง่ายๆให้กับไอ ไอเจอโจลิจิเข้าไปบีบแต่ยังพาบอลไม่ได้เเราโดนมือครับเป็นแฮนด์บอลของเจ้าไอ เป็นบอลของคิลเลอร์พาร์ท เปิดมาให้อาลีครับยืนโล่งเลยก็อาลีมาที่ตียังตียังจะไหลกลับไปที่อาลีโดน ครับเอ็นดีดีเอ็นดีดีแม่กระชากผ่านไปหนึ่งเอ็นดีดีเจอเจ้าเอฟ ขืนกลับไปที่ออกเขียว ออกเขียวไปทางขวาให้กับจอยลุจิ จอยลุจิ เปิดไปติดลูกนี้ ซีดันติงตามไป กดดันต้องขลายบอลมาที่คิมินเต้ คิมินเต้อ้าวแล้วเปิดไปติดลูกนี้เข้ามือของซันนี่ควางเร็วให้กับ สอนนารุตะสอนนารุตะใช้ทักษะอ้าวบอลทะลักไปถึง โจนาทีโจนาทีโอ้โหลูกนี้พาแหวกไปครับโอ้จะจ่ายแม่โดน
โอ้โหล็อกไปได้ครับโจนาที
เอ็น ดี ดี จิ้มออกไปได้ครับ
อ่าครับเหลือสิบนาทีครับ ดูว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับดาคอน สอตะ ขึ้นมาเป็นวินแบ็กเลยครับ ชิมมินแต่เปิดสวยครับมาลูกนี้ยาย่ายาย่ากินยังไม่ได้ครับ กินยากจริงๆครับ โอลิเวอร์รันครับ ไปครับยังสมราคาผู้เล่นยอดเยี่ยมครับ ไปครับเอฟอ้าวเสียจังหวะครับโดนซีดาติง โอ้โหออกเขียวนี่ประจำการ sweeper ตัวสุดท้ายโอ้ stopper เลยนะตัวสุดท้าย sweeper แหละถูกแล้ว stopper ตัวก่อน ใจดีครับเอ็นดีแทงไปติดสอนตะ สอนตะจ่ายติดครับชัวตียังชัวตียังล็อกสวยชัวตียังเปิดลูกนี้ติดแล้ว corner ครับของคิลเลอร์พาร์ต เอาครับเก้านาทีครับ ต้องกระตุ้นกันแล้วครับ สำคัญครับนัดแรกครับขวัญกำลังใจของทีมครับ นัดแรกนี่ ถ้าแพ้ครับนัดหน้าอาจจะไม่มีคนครับบางทีมครับ มีหมดครับใจชาชาลีกผ่านมาหมดแล้วครับ แล้วเจ้าเอฟยิงโอ้โหเซฟได้ไงครับลูกนี้ครับโอ้โห
กินแกยากจริงครับ
มา แกกินอะไรมาโอลิเวอร์รันนี่ แล้วยิงโอ้โห สงสัยครับ มันขับขับแค่เป็นงานอดิเรกแน่นอนครับไม่ใช่งานหลักครับเอาเลยครับฮัสซันฮัสซันให้มาเอฟ
ลากไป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 เลย
เอฟ เอฟลองยิงมาดักได้ครับออกเขียวครับ โอ้ clean sheet อยู่ครับโอลิเวอร์รัน เป็นทีมแรกหรือเปล่าครับ clean sheet ตั้งแต่นัดแรกเลยครับ แล้วโยนโอ้ฮัสซันโอ้ซีดาติงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้
อ่า
คลาสสิกสุดๆครับซีดาติงครับ
โกเยี่ยมริโกเยี่ยมริโก
go
โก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 
เสีย โอ้โหคลาสสิกอีกแล้วครับ
โอ้ยิงเหมือนเมสันเมาส์เลยครับเมื่อคืน
เขาเด็กลิเวอร์นะ
<laughs>
สุดๆครับซีดาติงครับ แม่
ไม่ต้องวิ่งเยอะครับไม่ต้องมากจังหวะคนนี้
ใช้สมองครับดูจากหัวครับ ว่าเจ้าเจ้าตัวนี่ฟิตจริงๆครับสอตะโอ้สะดุดอีกแล้วครับ อ่าครับ สี่ศูนย์ ไปแล้วครับ โอ้โห นาครครับ ที่จริงวางไว้เป็นทีมหมามืดประจำซีซั่นนี้ครับ นัดแรกนี่ แต่ว่าครับมีลุ้นครับ แข่งกันถึงสิบห้านัดครับ ให้ปรับจูนกันใหม่ครับ เอาเขียวโยนไปครับจอยลุจิโอ้โห อาครับคิมินแต่คิมแจจ่ายโอ้ซีดาติงเกือบครับสอตะจ่ายไปยาย่า
ลากไปลากไปลากไปยาวๆไป
ยาย่า ยาย่า
ลากไป
ยาย่าดึงไว้จ่ายแม่เอาเขียวกระโดดหลอกลูกนี้ครับ อาครับหกนาทีครับ แล้วลักยิงอีกแล้วครับลูกพี่ครับโอ้โห แหม เอาแรงมาจากไหนครับเจ้าตัวครับ อ่าครับ สอนนันตะดึงจังหวะไว้ครับ คิมมินแจ คิมมินแต่ คิมมินแจจ่ายติดเอ็นดีดีเอ็นดีดีดึงให้จอยรุจิ จอยรุจิให้ไปทางซีดาติงซีดาติงแม่คลาสสิกครับเจ้าตัวแม่เล็กจะโอ้โห ไม่เร่งแล้วครับ แล้วโยนแหมลูกนี้แล้วดูแม่ดึงแล้วโอ้โห
โอ้โห
สเต็ปโอ้
โอ้โห โอ
โอ้แก้เฟสได้ด้วยครับ
ย โอ้ ย here we go here we go
โอ้โห แม่ พังแล้วเราวันนี้ เราโยนลูกนี้โอ้โหข้าบอกไปครับ เร่งครับ อาครับพี่นพ ห้านาทีครับเจ้าตัว จะมีสกอร์ไหม สกอร์หรือเปล่าครับ เปิดร่องครับซีซั่นนี้ เอาครับโอ้โหดึงดีครับโจนาทีโจนาทีล็อกไว้แล้วโจนาที ยิงโอ้โห ไม่ขนามือโอ้โหตรงตัวแบบนี้ครับ
ต้องยิงดีแค่ไหนครับถึงจะผ่านโอเวอร์รัน
แม่ balance ร่างกายโอ้โหพี่นพ บอลลงไม่อยู่ครับเอาเราโจนเล่นเร็วครับ F F ดึงไว้สวยครับโจ F หลุดได้ F เอ็น ดี แม่ ประคองครับสามด่านไม่ไหวครับ F ต้องมีคนมาช่วยสักนิดแหละครับ เกมลุกนี่โดดเดี่ยวเกินไปครับเอาครับจอยลูชิแทงช่องไม่ผ่านครับอัมรีอัมรีแทงช่องแล้วโอ้โห ไปเล่นหลังอีกครับซีดานติงคลาสสิกไปไหนครับ ยาย่ายาย่าข้ามฟากให้อัมรีอัมรียิงข้ามคาน อ่าครับ ดูครับ <laughs> เราโจนครับจอยรุจิอ่าบอลลุ้นออกครับ อ่าครับสี่นาทีครับ ฮัสซัน อ่าครับซีดาติครับออกครับส่งอาริกาโชลงไปครับ สอตะโยนลูกนี้ออกไปครับโอ้ตั้งไม่ได้ครับดาคอนครับ น่าจะท้อแล้วครับ สี่ศูนย์ครับตอนนี้ครับกิลฟาส เอาจอยรุจิจอยรุจิจ่ายติดแล้วจ่ายลูกนี้โอ้โหสวยครับโจเอฟเรฟลากมาครับสามต่อสองยาย่ายิงโอ้ กินมันยากจริงๆโอ้
โอ้โอ้
แม่ ไปเตะเลยครับโอ้โห
โอ้เหยียบมือไหม
เอาไปเลย เป็นแล้วโอเค
โอเคโอเคโอเคฟื้นฟื้นฟื้นจะหมดแล้ว
อ่าฝืนฝืนสามนาที ตบตบตบเล่นกลางแล้วครับจะตบจะตบตบดึงไว้ครับเจอมินแต่แล้วโอ้โหเตะลูกนี้ยังเก่าครับเจ้าตัวตัวบังล้มเรียกฟาวไปได้ครับ แล้วโมงลูกนี้ตับโอ้โหชนเสาครับว่าเปลี่ยนทางสอตะหลอกแล้วเป็นบอลของดาคอน
โอ้ย
เล่นเร็วไม่ได้ครับเกมเกมลุกดูตื้อๆครับยาย่ายาย่าคืนไปมินแต่เบิ้ลลูกนี้เอาแล้วสกัดไว้อาลีเคลียร์จอยลุจิตั้งให้จอยลุจิตั้งให้ออกเขียวออกเขียวสะดุดนิดนึงออกเขียว ว่าวันนี้คลาสสิกครับออกเขียว ว่า clean sheet จริงๆหรือนี่ตั้งแต่นัดแรกเลยครับ โอ้โหโหดจริงๆครับคิลเลอร์พาร์ท แล้วบอกว่าทีมมีปัญหาครับ มีปัญหาอะไรครับเล่นดีขนาดนี้ครับเอาครับไอไอเข้าซ้ายโอ้โห
ไอ้โย
แม่มันมุดแล้วครับไม่พอครับนิดเดียวครับอาครับสองนาทีห้าสิบวิครับ จะหมดเวลาครับแล้วเปิดไปอาลีดักได้อัมลีปล่อยให้
จับบอล
อาซานอาซันอาซันเล่งไหมครับให้ไปสอนตะสอนตะบอลลงได้สอนนารุตะ อืม หัวเขียวดักได้ครับ ดักแม่นด้วยครับเอาเขียวโยนมาลูกนี้แล้วเดาะข้ามครับเจ้าไอแล้วซ้ายอีกแล้วโอ้
โอ้
มันเซฟยังไงครับลูกนี้โอ
โอ้โห้บ้าไปแล้วครับ
แม่ โอ้ใครยิงมันได้ครับลูกแบบนี้ โอ้โห เอาครับสองนาทีครับ ยังมาครับเอาแล้วจะยิงอีกไหมยิงอีกไหมยิงอีกไหมแล้วอาซันครับดูแล้วครับแม่ยิงไกลแล้วครับอาซันโยนลูกนี้หลุดมาไอไอโดนท็อปจิ้มครับบอลของดาคอน เอ๊จ่ายเบี้ยไหมนะเจ้าขุน
อะไรอ่ะ
ไม่ลงสักนัดหนึ่งไม่ลงสักวิหนึ่ง
<laughs>
เจ้าขุนทอง
เจ็บอยู่
เอาครับจ่ายลูกนี้เอาครับพี่ท็อปโอ้ยหลอกแล้วโอ้
โอ้ ยอ่ะ โอ้
แม่สกัดมาเป็นยิ้มเลยครับเจ้าตัวครับอาเยนนเป็นพยายามเปลี่ยนทางครับคลาสสิกเหมือนกันครับอาเยนนเป็น
ย
แล้วมาลูกนี้ต๊อปต๊อปดึงจังหวะไว้ครับหนึ่งนาทีครึ่งดึงอาลียิงแม่เซฟครับอาซันอาซันบอกโอ้โหวันนี้ผมเซฟปวดมือปวดขาหมดแล้วพี่ แล้วเปิดไปติดแล้วจ่ายมาลูกนี้จอยลุจิจอยจิคืนคืนไปออกเขียวออกเขียวปล่อยให้เลยครับ
ยิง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 
ตั้งมา ยิงยิงเอาครับต๊อปต๊อปต๊อปมีจังหวะต๊อปลากมาอาริกาโชเล่นกับเจ้าต๊อปทางซ้ายต๊อปไม่เล่นครับแล้วนาอาลีอาลีเข้าขวายิงแม่หลุดไปไกลครับ อาครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ จะมีประตูเกิดขึ้นหรือเปล่าครับดาคอนครับหนึ่งประตูก็สำคัญครับเพราะว่าเกี่ยวกับอันดับคะแนนครับเราจ่ายมาลูกนี้ออกเขียว
ไปไปไป
ชิวชิวครับออกเขียวโอ้โห แม่เจ้าตัวขอเองเลยครับลูกแบบนี้รู้แน่นอนครับว่าขอเองครับโอ้
อ้าว
แม่
เอ้ย
เลี้ยงทางจ่ายจ่ายให้อับลีครับแม่ แล้วเอาครับสี่สิบวิ ยิงข้ามคานครับ มือปัดหมดแล้ว สุดยอดเลยน้องอันจับ
<laughs> ป้ามาทำไรล่ะพี่ติ้ง <laughs> อุราป้า
พาไม่คนอื่นครับแล้วมาตบดักได้ยังเก็บได้ครับแล้วอลิกานาโชอลิกานาโชจ่ายติดติดไปลูกนี้อย่าย่าจับไม่อยู่ เอาเขียวไม่เล่งเอาเขียวแปดโอ้โหไม่ส่งคืนด้วยเอาเขียวเก๋าอยู่แล้วไปจอยลุจิโยนลูกนี้แล้วปานบวิ่งแซงอีกแล้วแล้วสปีดไม่ทันครับหากับสี่วิ
อ่า
แล้วหมดเวลาครับโอ้โหเป็นสามแต้มครับของคิลเลอร์พาร์ทครับ สี่ศูนย์ครับภูลสวัสดิ์โอ้โหสุดยอดครับแล้วเขียวมาปั่นราคาครับว่าทีมมีปัญหาครับแม่ปั่นทุกรอบเลยครับ